สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ ร้านขายเสื้อผ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผม นี่ตอนนี้เราอยู่ร้านเสื้อผ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผม
ไปเปลี่ยนข้างนอก
ครับ ตอนนี้ถ้าเป็น เสื้อบอลเหลือแบบไหนครับ
ถ้าเสื้อแข่งของปีนี้จะอยู่ด้านนี้ค่ะ สีกรมสีขาวแล้วก็สีม่วง
อ๋อนี่เหรอครับ
ใช่ ตอนนี้มีโปร2 แถม 1นะคะ
สองแถมหนึ่ง
ใช่
ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละ690 บาท
690อ๋อ
ถามได้นะคะ
โอ้สองแถมหนึ่งก็เอ้ยมันคุ้มอยู่นะ ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับผม โอ้สีชมพูก็มี ชมพูอะไรวะเนี่ย อันนี้คือแบบเสื้ออะไรครับพี่
เป็นเสื้อบอล A4
อ๋อ
แล้วนี่ไซส์อะไร
น่าจะ L
แบบว่า ตัวว่าจะ
โอ้199ก็มีนี่ถ้าไม่งั้น199ก็มี
พอดีไหม
นี่ครับ199 <laughs> สองแถมหนึ่งคือค้ากันเหรอครับ
ได้ค่ะ สามสีเลยก็ได้
อืม
ให้เขาใส่เหรอ
มาแล้วแต่
อืมใส่
มันต้องใส่
มันจะได้คู่กันไง อืม ถ้าเบอร์มันอีกราคาหนึ่งนะพวกเบอร์กับไอตัวหนังสือ อืม ถ้าเบอร์กับตัวหนังสือมันจะราคาหนึ่ง
เนี่ย890
อืม
อ๋อ
นี่ครับโอ้ ของเยอะมากเลย
คงมีเหรอ
ลูกบอลก็มีอ่ะ
อืมลูกบอลก็มี
ฉันอยากเล่นแบบนี้ด้วย
ไม่ได้เขาฉลองแชมป์วันไหนครับ
26ค่ะ
26วันไหนวันอันเจ้า
26วันอาทิตย์ค่ะ
วันที่นี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้เสียดายอยู่ไม่ถึง <laughs> อ๋อคือซื้อบัตรแล้วก็ข้างในเหรอครับเอง
ไม่ทราบเลยค่ะว่าเขาจะจัดตรงไหน
อ๋อ ครับประมาณนี้ครับผม ใครสนใจก็ แวะมาเที่ยวมาซื้อ มาช้อปปิ้งได้ครับผม นี่ครับจะมีพนักงานคนสวยอยู่นะครับ นี่ครับ <laughs> ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ